มึงทำบ้าอะไรของมึงวะไอ้งา เขาคำรามเสียงแข่งกับดนตรีในผับ ก่อนจะรีบควักเงินมาจ่ายค่าเหล้า และออกมาจากร้าน มึงเสือกให้ใครมาทำแทน มึงรู้ไหมว่ามันตีหัวกู แล้วยังเอาตัวลูกกูไปด้วย ใจเย็นๆก่อนเสี่ย ลูกเสี่ยปลอดภัย ไม่ต้องห่วง เสียงเจ้างาตอบกลับมาแบบสบายๆ เหมือนมันไม่ได้กำลังมีปัญหาอะไรกับเขา แล้วมึงเอาตัวลูกกูไปทำไม กูบอกมึงตั้งกี่เที่ยวว่าคนที่กูให้จัดการคือเมียกู ธนากรลดเสียงเบาลง แล้วมึงรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เรื่องมันไปกันใหญ่แล้ว กลายเป็นว่าลูกกูถูกลักพาตัวไป ตำรวจก็เข้ามายุ่ง ไปไปมามากูเลยพานถูกสงสัยไปด้วย แล้วมึงเอาลูกกูไปไว้ที่ไหน ฟังให้ดีนะ ถ้าลูกกูเป็นอะไรไปแม้แต่นิดเดียว กูเอามึงตายแน่ไอ้งา ทำไมเสี่ยไม่บอกตำรวจล่ะ ว่าผมจับลูกเสี่ยมา
ใครฟังบทตัวอย่างแรกแล้วสนใจก็ลองคลิกไปดูรายละเอียดตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่กับบทตัวอย่างของหนังสือเรื่องหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ